ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับลาเนสในรายการใจแพดทางช่อง IT Everytime และ108แชร์นะครับพูดถูกสักที <laughs> take 3แล้ว เบื่อไหมครับกับฉากเดิมๆแบบนี้นะเราก็เบื่อเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องกักตัวไง ออกไปถ่ายนอกสถานที่ก็ไม่ควรใช่ป่ะแล้วก็ไม่อยากขยับตัวเยอะด้วยนะฮะคืออากาศมันร้อนมาก คลิปนี้จะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ คลิปนะครับที่เราคิดขึ้นมาพร้อม ๆ กัน <laughs> ในช่วงของการกักตัวเนี่ยนะอาจจะแบบฟุ้งซ่านหรือยังไงเป็นคลิปสุดท้ายละนะฮะจริง ๆ ก็ไม่เชิงสุดท้ายมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของความสามารถพิเศษนะครับของ Luma Fusion ที่มาปิด gap มาเติมเต็มสิ่งที่ iMovie ไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเมกะโปรเจกต์อะเป็นคลิปที่ยังไม่มีอารมณ์ที่จะทำขนาดนั้นนะคือมันต้องแบบว่ารวบรวมข้อมูลเยอะแล้วก็สาธิตอะไรให้ดูเยอะอะไรเงี้ยนะขี้เกียจขี้เกียจเอาตรงๆนั่นแหละ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราทำขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมใจโน้มน้าวใจตัวเองนะครับ ไม่ให้เกิดความละโมบโลภมากอยากได้ iPhone 11 นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังก์ชัน
Slofie นะ
ก็คือการใช้กล้องหน้าเพื่อถ่าย slow motion ตัวเองอะไรเงี้ย เพราะว่ามือถือของเราอ่ะถ่ายได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ iPhone นะ Android หลาย ๆ รุ่นก็สามารถถ่าย slow motion ได้นะ แต่ว่ามันจะอยู่ในกล้องหลังใช่ไหม ซึ่งหลายคนก็นึกออกแล้วใช่ไหมว่ามันต้องทำยังไงนะ ใช่ครับพลิกกล้องหลังมาก็แค่นั้นแหละเนาะ แต่หลายคนก็จะรู้สึกว่า เอ้ยมันแบบมันจะหลุดเฟรมไหมมันดูลำบากไปหรือเปล่า ดูตลกไหมอะไรเงี้ย อยากให้ดูคลิปนี้ครับ
หนึ่ง สอง สาม เบอร์อะไรคะ
009
ในยุคนั้นนะครับเรายังไม่มีแม้กระทั่งกล้องหน้า กล้องหน้าที่ถ่ายภาพนิ่งๆ นี่แหละยังไม่มีเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะพลิกกล้องหลังมาถ่ายรูปตัวเองได้ใช่ไหมถ่ายไม่สวยก็ถ่ายใหม่
ก็มันเป็นกล้องดิจิตอลอ่ะเออไม่ได้ใช้ฟิล์มสักหน่อยกลัวอะไรใช่ปะ
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับเนี่ยจะสาธิตให้ดูนะเคล็ดลับของมันเนี่ยมีอยู่นิดเดียวนะฮะก็คือเราจะต้องใช้ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ แทนปุ่มชัตเตอร์ แต่เอาจริงอ่ะเราก็สามารถที่จะกดปุ่มนั่นแหละ ปุ่ม record บนหน้าจอสีแดงๆอะนะเพื่อเริ่มทำการ record ก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะมา trim ออกมาตัดขอบหน้า มาตัดขอบหลังได้อยู่ดีนะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เปิดกล้องนะครับ แล้วก็เลือกเป็น slow mo เนี่ยพอเลือกเป็น slow mo ปุ๊บ มันจะไม่มีปุ่มให้แบบสลับกล้องหน้าหลังเลยใช่ไหมเพราะว่าโทรศัพท์ของเรามันไม่อัปเดตนะฮะอันนี้เป็น iPhone XR เนาะหลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็เน็ตดูในนี้ใช่ไหมเนี่ยก็เลยแบบว่ากะระยะกะเฟรมของตัวเองถูกอะไรเงี้ย คือไม่ครับ <laughs> ไม่ต้องดูในนั้นก็ได้เดี๋ยวถ่ายมาทางนี้นะ วิธีจับนะครับ ก็จับประมาณนี้ ถนัดขวากันอยู่แล้วใช่ไหมเวลาที่เราใช้มือขวาจับมือถือเนี่ย ถ้าเป็น iPhone นะ ไม่แน่ใจว่ามีโทรศัพท์รุ่นไหนที่ปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ทางขวาหรือเปล่า เวลาหันหน้าเข้าเนี่ยนะ แต่อันเนี้ยปุ่มเพิ่มลดเสียงมันอยู่ทางซ้ายอะถ้าเพื่อนถนัดขวานะครับเราจับโทรศัพท์ด้วยมือขวาอย่างเงี้ย นิ้วโป้งก็จะอยู่ที่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพอดีเลยเนาะ แต่ว่าเราจะใช้ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับในการสั่งงานให้ปุ่มชัตเตอร์มันลั่นนะ อันนี้เราเตรียม prop มานะครับ เพราะว่าไม่ได้มี dryer เหมือนกับคลิปโปรโมทของทาง Apple นะฮะ น่าจะประมาณนี้นะ โอเค เริ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลงาน ได้อยู่เบี้ยวไปนิดนึงนะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเป็น space ไง เป็นแบบว่ากด 4 จุดตัดอะโอเค ก็สามารถที่จะ trim ได้นะครับ เราไม่อยากเอาตอนโยนใช่ปะอยากได้ตอนร่วงหล่นลงมาเลยอะไรเงี้ย ก็ตัดขอบออก แต่ว่า preview มันเนี่ยไม่ค่อยตรงนะ slow motion ก็มีแค่นี้นะครับ มันจะสั้นๆเนาะ นอกจากนั้นเนี่ยหลายคนคงทราบกันดีนะครับ ว่ากล้องหลังเนี่ยมันมีความสามารถในการถ่ายภาพชัดตื้นชัดลึกได้ดีกว่ากล้องหน้า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็น่าจะเหมือนกันนะทั้ง Android ทั้ง iPhone นะครับ แล้วมันจะมีบางครั้งที่เราอยากได้ภาพแบบชัดตื้นชัดลึกอ่ะหรือว่าคมชัดมากๆอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นถ่ายเขาเรียกว่า macro เนาะ ถ้าเกิดว่าเราใช้กล้องหน้านะครับ ดอกไม้ดอกนี้ ถ้าใช้กล้องหน้านะครับ ก็จะได้แบบนี้ แต่ถ้าใช้กล้องหลังปุ๊บนะครับ เราจะได้อีกแบบหนึ่ง เนี่ยเป็นต้นจังเสียจังเสีย ก็ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับ เป็นเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันมานานแล้วเนาะแล้วก็มาท้ายตัวเองด้วยนะครับ มาตอกย้ำตัวเองด้วยว่าเฮ้ยแบบอย่าไปอยากได้เลยนะอันนี้มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เฮ้ยนี่แบบ iPhone XR นะ เคยขายดีมากๆนะครับแซงหน้า XS ด้วยอะไรอย่างเงี้ยในยุคที่แบบว่านางเปิดตัวมาพร้อมกันนะโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ Let beat Let beat ต่อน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 